เอาฟังเทศน์สักน้อย หอมปากหอมคอ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ หิริโอตตัปปะ สุขะ สมาหิตา สันโตปุริสโลเก เทวธัมมานาวุจาเน ติติณบัดนี้ จะได้อธิบาย ในหิริ คือความละอาย ต่อสิ่งความชั่วใดๆในชีวิตของตนที่การเคลื่อนไหวไปมาประการใด ตั้งใจอยู่เสมอว่า เราต้องให้ได้รับความบริสุทธิ์อยู่ตลอดไปในชีวิตของตน อันนี้เพิ่นเรียกว่า บุคคลผู้รักษาสมบัติ ความดีของตนไม่เสียหาย ชีวิตเบื้องหลังที่พวกเราได้ก่อสร้างได้ทำความดี กันมาประการใดๆแล้ว ได้มาเกิดเป็นมนุษย์ในเวลานี้ มีปัญญาความคิดความอ่านว่า โลกหน้านั้นมีอยู่ว่าหนึ่ง นรกเป็นโลกหน้า สวรรค์เป็นโลกหน้า เปรตผีเป็นโลกหน้า เมืองพรหมเป็นโลกหน้า อันนี้ให้เราทุกคนจงคิดอ่านว่า เรามีความคิดอ่านอยู่ในเวลาบัดเดี๋ยวนี้ ผลบุญความดีของตนตั้งแต่เบื้องหลัง ได้บันดลบันดาลให้ใจของเรามีความคิดความอ่าน ความรู้สึกภาวะ เพราะฉะนั้นให้ท่านทุกคนจงมีหิริคือความละอาย โอตปะความสะดุ้งกลัวแก่บาป บาปทางกายบาปทางวาจาบาปทางใจ การเคลื่อนไหวไปมาในสารีระร่างกาย อยู่ในเวลาบัดเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้ตัวของเรายังเป็นปุถุชน หน้าที่ความดีจะเกิดขึ้นคือบุญกุศลและธรรมะ ความชั่วจะเกิดขึ้นคือบาปกรรมใดๆนรกเป็นที่ไป นี่ให้เราทุกคนจงเข้าใจเถอะว่า เป็นปุถุชนบัดเดี๋ยวนี้ เรามีความดีเรามีความชั่ว เราจะคิดอ่านอย่างใดจะเพิ่มความดีหรือจะเพิ่มความชั่ว ชีวิตเบื้องหลังเราได้ทำความดีมาแล้ว ได้เกิดเป็นมนุษย์ ผู้บริสุทธิ์ ไม่มีการขาดตกบกพร่องประการใด ไม่ได้เป็นคนหูหนวกตาบอดบ้าใบ้เสียจิตขี้ทูดกุดถัง แข้งกุดขาขาด เสียองค์ลักษณะไม่มี ยังอีกตัวของเรายังได้พบปะศาสนาของพุทธะ ธรรมะของพุทธะที่ได้วางไว้แล้วในโลก พระมหากษัตริย์ในประเทศไทยของพวกเรา ได้รักษากันมาตั้งแต่บรรพบุรุษ สืบเนื่องกันมาจนตลอดถึงกาลปัจจุบันนี้ เพื่อให้เป็นประโยชน์แก่ภัยราษฎรลูกหลานญาติพี่น้องที่เกิดมาในโลก ผู้มีนิสัยปัจจัยแล้วเกิดมาพบปะก็เกิดความยินดีพอใจ ก็ได้ตั้งใจของตนทำความดีประกอบทางกายทางวาจาทางใจ ทางวัตถุเข้าของประการใดๆ อันนี้เพิ่นเรียกว่าสมบัติตั้งแต่ก่อนเก่าของพระพุทธเจ้าที่ได้วางไว้แล้ว เมืองไทยได้รักษาความดีกันมาจนถึงกาลบัดเดี๋ยวนี้ บัดเดี๋ยวนี้ตัวของพวกเราทุกคนที่ได้เกิดเป็นมนุษย์กันว่า ไม่ได้ล้มหายตายตั้งแต่เมื่อเราเป็นเด็ก จนตัวเราทุกคนใหญ่เติบโตขึ้นมาถึงกาลบัดเดี๋ยวนี้ อนาคตต่อไปเบื้องหน้า เราจะอายุยืนยาวไปอีกแค่ไหนยังไม่รู้จักภาวะ ให้คิดอ่านเสียตัวของเรา ควรเพิ่มความดีอยู่เสมอตลอดไป หนึ่งเราจะได้รับความสุขต่อไปภายข้างหน้า สองเราจะได้พบปะบัณฑิตต่อไปภายข้างหน้า บัณฑิตคือใครพระพุทธเจ้าเป็นบัณฑิต พระอรหันต์ทั้งหลายเป็นบัณฑิต ปัจเจกพุทธะเป็นบัณฑิต พระฤาษีโยคีเป็นบัณฑิต พญาจักรพรรตาธิราชเป็นบัณฑิต ที่ท่านเหล่านี้ที่เกิดมาแล้ว มีเมตตาสงเคราะห์มนุษย์ทั้งหลายในโลก สั่งสอนชี้แจงแสดงให้ถูกต้องตามหนทางที่เราเป็นมนุษย์ ตนของตนละจากโลกนี้จะได้ไปสู่โลกหน้าที่เราจะได้ละหนีไปร่างกายอันนี้ธาตุทั้งสี่ ธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟ ทางสี่อย่างนี้ประกอบไม่สม่ำเสมอกัน ขาดตกบกพร่อง ใจก็รักษาไม่ไหว ก็ต้องทอดทิ้ง ให้อยู่ในโลกอันนี้ตลอดกันไป ร่างกายอันนี้ก็นิรทังวัคลิงคลัง เพื่อนเปรียบอุปมาเหมือนกับท่อนไม้และท่อนกล้วย ทิ้งละทับถมอยู่แผ่นดินอันนี้ตลอดต่อไป อันนี้ให้เราทุกคนจงมีหิริว่าความละอายต่อบาป บาปจะเกิดขึ้นอย่างไร เกิดขึ้นทางกาย เกิดขึ้นทางวาจา เกิดขึ้นทางใจ เกิดขึ้นทางวัตถุเข้าของประการใดๆ เกิดขึ้นโดยกิริยาการเอิกเลิกเฮฮา ไม่คิดอ่านว่าความดีและความชั่วประการใดๆ อันนี้เพิ่นเรียกว่าบาปกรรมเกิดขึ้น บาปทั้งหลายเรายังไม่ทันเห็นตัว บุญทั้งหลายเรายังไม่ทันเห็นตัว ใจของเราก็ยังไม่ทันเห็นตัว เพราะโดยเหตุประการใด คือใจของเรายังตั้งไม่ทันได้ คันตั้งได้แล้วความสว่างเกิดขึ้นทันที ความสว่างเกิดขึ้นทางในแล้วรู้จักนรกรู้จักสวรรค์ รู้จักบุญรู้จักบาป รู้จักความดีและความชั่ว รู้จักอนาคตไปเบื้องหน้ารู้จักอดีตเบื้องหลังที่เป็นมาของตน อันนี้เพิ่นเรียกว่า ใจของเรายังไม่ตั้งด้วยเหตุประการใด เราประกอบบุญกุศลทั้งหลายยังไม่ทันมาก ยังขาดตกบกพร่องอยู่ตลอดวันไป มีช่องโหว่ อันที่บาปกรรมความชั่วจะเกิดขึ้นมาอยู่ในจิตของพวกเรา จึงได้ขึ้นชื่อว่าใจของเรามันฟุ้งซ่าน มันคิดมันอ่าน มันคิดไปเรื่อยไม่รู้เรื่องรู้ภาษาของมัน อันนี้เพิ่นเรียกว่าคือความชั่วบันดาล ให้จิตฟุ้งซ่านอยู่ต้นตลอดไป ผู้ที่มีใจกุศล รักษามาก ความเย็นใจความสบายใจ เหมือนน้ำในตุ่มในไห มันมีกระเทือนแล้วนิ่ง ใสสะอาด ส่องเห็นเงาเจ้าของได้ทันที นี่ฉันใดคือใจตั้งแล้ว นิ่งแล้วในใจของเราความสว่างเกิดขึ้น รู้จักได้ทันทีว่าความดีความชั่ว มีอยู่อย่างไรมีอยู่เท่าไหร่ในตัวของเรา อันนี้เพิ่นเรียกว่าบุคคลผู้ปฏิปทา ผู้รักษาตัวของเจ้าของต้องการเพื่อจะไปสู่ความสุขเมื่อหน้า ขอให้ได้พบปะบัณฑิตต่อไปเมื่อหน้า ขอให้ได้มรรคผลพ้นจากวิบากกรรมการเกิดในโลกเบื้องหน้า มีให้เราทุกคนจงคิดอ่านว่าตัวของเราบัดเดี๋ยวนี้ มาจากที่ไหนมาเกิดไม่รู้ จากนี้แล้วจะไปเกิดที่ไหนไม่รู้ นรกมีจริงไหมไม่รู้ สวรรค์มีจริงไหมไม่รู้ เปรตผีมีจริงไหมไม่รู้ เทวบุตรเทวดามีจริงไหมไม่รู้ รู้แต่เรื่องกินเรื่องรู้แต่เรื่องหา หาอะไรหาเพื่อหาความสุข หาทรัพย์สินเข้าของเงินทอง หาไปหมดทุกอย่าง บุญบาปก็ไม่รู้เรื่องทั้งนั้น ขอให้มีรายได้อย่างเดียวเป็นการพอ อันนี้แหละเพิ่นเรียกว่าตัวของเรามันไม่มีหิริ หิริเพิ่นว่าความละอาย โอตตัปปะเพิ่นว่าความสะดุ้งกลัวแก่บาปทั้งหลาย ให้เราทุกคนจงคิดอ่านให้ดีตัวของเราทุกๆคนในชีวิตที่เกิดมาบัดเดี๋ยวนี้ ตัวของเราทุกคนเกิดมาแปลว่าความดีของเราได้ช่วยรักษา จึงได้เป็นคนที่ยั่งยืนตลอดกันมา และยังได้พบปะศาสนาพุทธะ ยังมีอีกช่องหนึ่ง มีการบันดาลให้ตัวเราเกิดความยินดีต่อพุทธศาสนา ไหว้พระเช้าเช้าเย็นก็ดี หรือมีศีลห้าก็ดี หรือการทำบุญทำทานประการใดๆก็ดี ความดีของเรามันบันดาลให้ปรากฏขึ้นมาอยู่เสมอในใจของตน เช่นบุคคลเกิดมาแล้วไม่รู้เรื่องรู้ราวพระพุทธศาสนาแล้ว มันเป็นผลประโยชน์ ให้ตัวของเรา ตัวเราคืออะไรคือใจนั่นเอง ร่างกายนี้มันเป็นบ้านของใจ มันไม่ได้รับรู้อะไรสักอย่าง ร่างกายอันนี้ ใจเป็นผู้รับรู้ทางนั้น ร่างกายอันนี้ใจใช้ไปอย่างไรมันต้องไปอย่างนั้น ใช้ไปขึ้นต้นไม้มันก็ขึ้นขึ้นภูเขามันก็ขึ้น ลงน้ำลึกมันก็ลง แบกของหนักและของเบาของหอมและของเหม็นของสะอาดของสกปรก มันต้องถือไปทางนั้นร่างกายอันนี้ไม่รู้ภาวะใดๆทางนั้น ใช้ให้มันวิ่งก็วิ่งทันทีร่างกายอันนี้ อันนี้ให้เรารู้จักว่าตัวของเรานั่นคือใจนั่นเอง เรารู้จักได้ดีเกิดต่อไปเมื่อหน้า รู้จักว่าเป็นตัวขึ้นมาทันทีหนึ่ง บุญกุศลตกแต่งเป็นลูกเทวบุตรเทวดารู้ได้ทันที สองบาปกรรมตกแต่งเป็นลูกของเปรตของผีรู้ได้ทันที คือใจนั่นเอง เป็นผู้ตกแต่ง บุญกุศลของตนที่สะสมไว้นั่นเอง เป็นลูกเกิดขึ้นทันที อุบัติเกิดขึ้นได้เป็นรูปร่าง นี่ให้เราทุกคนจงคิดอ่านตนของตนทุกคนในชีวิตบัดเดี๋ยวนี้ ชีวิตของเรายังมีอยู่ในเวลาบัดเดี๋ยวนี้อย่าให้มันเสียเวลา ให้เพิ่มความดีให้แก่จิตตลอดไป เช่นบุคคลผู้เพิ่มความดีให้แก่จิต หนึ่งเขาไหว้พระเช้าเย็นไม่ได้ขาด สองเขามีศีลห้าไม่ได้ขาด สามเขาเลี้ยงบิดามารดาปู่ย่าตายาย ไม่ได้ขาด สี่เขาเคารพคนเฒ่าคนแก่ ระลึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อยู่เสมอ เป็นนิสัยปัจจัยคิดอ่านว่าร่างกายอันนี้ ถ้าจิตไม่อยู่แล้วก็ต้องหมดอายุของมันไม่มีอะไรสักอย่าง อันนี้ให้เราทุกคนจงคิดอ่านตนของตนเสียว่า ร่างกายของเราว่าเดี๋ยวนี้คือใจเป็นผู้รู้สึกภาวะมีอยู่เสมอ ให้พึ่งพาคิดอ่านว่าใช้ร่างกายอันนี้เป็นพาหนะ สำหรับเกิดความดีและความชั่ว เราใช้เกิดความดีเป็นผลประโยชน์ความสุขพบปะบัณฑิตในชีวิตต่อไปเมื่อหน้า เหมือนพระอริยะเจ้าทั้งหลายที่ได้สำเร็จมรรคผลไปแล้วนั้น ท่านตั้งใจอยู่เสมอได้พบปะพระพุทธเจ้าพระอรหันต์มาเท่าไหร่จนนับพรรณนาไม่ได้ในโลก ผลที่สุดก็ชัยชนะสิ่งความชั่วใดๆได้สำเร็จทันทีสำเร็จแล้วก็แปลหมดทุกข์ สำเร็จแล้วก็แปลว่าไม่เกิดไม่ตายอีกต่อไปรูปธรรมนามธรรม มีรัศมีสว่างไสวอยู่ตลอดเป็นนิจการ นี่ให้เราทุกคนจงคิดอ่านตนของตนอนาคตเบื้องหน้า เราต้องได้ทุกคนคันตั้งใจของตน ผู้ไม่ตั้งใจนะมีนานที่สุดแล้วจะเท่าไหร่ไม่รู้นะ พระเทวทัตผู้พบปะพุทธเจ้าแล้ว ได้แสนพุทธะ มาตรัสในโลก เขายังจะพ้นจากนรก พ้นจากนรกแล้วยังจะเป็นผีเป็นเปรตอีกยังเท่าไหร่นับไม่ได้ พ้นจากเปรตจากผีแล้วยังจะเป็นสัตว์เดรัจฉานอีกจักเท่าไหร่จะนับไม่ได้ จนกว่าเขาจะได้มาเกิดเป็นมนุษย์อีกต่อไปอันนี้ล่ะให้เราคิดนึกพิจารณาดูเถิด หลักฐานของโลกผู้ที่ทำความชั่วมาก มันเป็นตัวอย่างไว้แล้วในโลก ให้เราตั้งใจของตนทุกๆคนในเวลาบัดเดี๋ยวนี้ ชีวิตของเรายังมีอยู่ทุกคนคือลมหายใจเข้าออก จิตเป็นเจ้าของรู้จักภาวะความดีชั่วประการใดๆให้ตั้งใจพยายามประกอบความดีของตนอยู่ตลอดไป บุญกุศลเก็บเล็กผสมน้อยผสมเข้าตลอดไป จะเป็นปัจจัยชัยชนะสิ่งความชั่วใดๆในใจของตน จึงจะได้พ้นทุกข์พ้นภัย เพราะฉะนั้นที่อาตมา ได้เตือนพวกญาติพี่น้องให้มีหิริคือความละอายโอตตัปปะความสะดุ้งกลัวแก่บาปประการใดๆอายุวัฒโกธนวัฒโกสิริวัฒโกยศวัฒโกภลวัฒโกวนวัฒโก สุขวัฒโกโหตุสัพพทา อายุวัฒกาธนวัฒกาสิริวัฒกายศวัฒกาภลวัฒกา วนวัฒกาสุขวัฒกาโหตุสัพพทา อายุวันโนสุขังพลัง